สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทุกทุกท่าน นะคะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมกันต่อเลยนะคะเนาะ สำหรับผลฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เข้าเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เข้ากลับมาแล้ว หลังจากที่หลุด ไป มือหนึ่งนะคะเนาะ หลังจากที่หลุดไป มือหนึ่งท่านผู้ชมกลับเข้ามาแล้วเจาะแตกด้วย นะคะเนาะเจาะแตกด้วยท่านผู้ชม เด่น7และ8วิ่ง8รูด8นะคะเนาะสายวิ่งสายรูด เข่า คือเก่าท่านผู้ชมไม่ผิดหวังนะคะเนาะ7ก็วิ่งได้8มาทั้งวิ่งและรูดเด้อค่ะเด้อเจาะแตกนะคะเนาะ เจาะแตกท่านผู้ชมเมื่อวานเจาะแตกไปที่82ตัวกลับฮานอยรอบ พิเศษ เด้อค่ะเด้อฮานอยรอบพิเศษท่านผู้ชมสายวิ่งสายรูด8เมื่อวานนี้เด้งทั้งบนและล่างเด้อค่ะเด้อรอบฮานอยพิเศษนะคะเนาะแอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถือเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้หากท่านใดที่เข้ามาแล้ว ชื่นชอบนะคะเนาะชื่นชอบตัวเลข แนวทาง แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อ มักชอบกดติดตามไว้ท่านผู้ชมบ่มักผ่านเนาะค่ะเนาะ เอาท่านใดจะสั่งของเนาะค่ะเนาะสบู่ยาสีฟันและกาแฟ โทร 0926325513 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์เด้อค่ะเด้อสนใจซื้อหวยทักไลน์นะคะ เมมเบอร์จัดเก็บลงเครื่องแล้วทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีนะคะสำหรับท่านใดที่ สนใจจะซื้อ หวยนะคะเนาะ ฮานอย มัดรวม3รอบลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งเลขเด่นมือนี้กันเลยนะคะเนาะวันนี้จะเดินต่อไหมท่านผู้ชม มาลุ้นไปนำกันนะคะเนาะ แนวทางเลขเด่นฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่31มกราคม2567เลขเด่นจับวินนะคะ5 6 7 8 2 4นะคะเลขเด่นจับวิน เด่น5และ6 วิ่ง5รูด5นะคะ รู้สึกว่าเลขเด่นฮานอยมื้อนี้ ไปตรงกับเลขเด่นลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ไปตรงกับเลขเด่นลาวพัฒนา สูตร15คู่วินเด้อท่านผู้ชม รู้สึกว่าตรงกันเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม ถ้าเด่น หา มาฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนามันสิบ่ไปเด้ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งบ่ท่านผู้ชม ถ้ามาฮานอยมัดรวมเนี่ยเขาจะไม่ไปลาวนะคะแอดมินสังเกตหลายงวดแล้วท่านผู้ชม เลขเด่นเนี่ย มื้อนี้ตรงกันเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ตรงกันท่านผู้ชม ตรงกันเด่นตัวเดียวกันนะคะเนาะ วิ่งรูด5นะคะเด่นวิ่งรูด เด่น5และ6วิ่ง5รูด5อ้าวท่านผู้ชมสำหรับฮานอยมัดรวมนะคะเนาะ ช่วงนี้แอดมินหน่อยเขียนผิดบ่อยเด้อค่ะเด้อ เขียนผิดบ่อยเขียนซ้ำกันบ่อยเนาะค่ะเนาะจักเป็นแนวใดท่านผู้ชม เป็นจังใดก็บ่รู้ นอนดึกเกินไปบ่ท่านผู้ชมหรือว่าจังใด แอดมินเฮ็ดงาน ช่วงนี้เลิกดึกเด้อท่านผู้ชมบางวันก็6 ทุ่มบางวันก็ตี 2เลยเนาะค่ะเนาะแอดมินนอน ตื่นเช้า กับประมาณ 7-8 โมงเนาะค่ะเนาะ บางมื้อตื่นสวยกับ8 โมงเช้าได้ท่านผู้ชมคือมื้อนี้แอดมินตื่นสาย8 โมงท่านผู้ชม อย่างเช้ากับ6 โมงเช้าตี 5เนาะค่ะเนาะนอนดึกตื่นเช้าเนาะค่ะเนาะตื่นเช้าตื่นสายเป็นบางมื้อท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ งานหลายเนาะค่ะเนาะ แอดมินเขียนผิดท่านผู้ชมกับเบิง ไห้แน่เด้อค่ะเด้อเบิงไห้แน่ท่านผู้ชม บางเทื่อแอดมินบ่ได้แก้ในคลิปเด้อค่ะเด้อเพราะว่าลงคลิปไปแล้ว แอดมินบ่ได้ตรวจเช็คก่อนสิ มาอัปโหลดเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปไปแล้วมันก็แก้ไขบ่ได้เนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ15คู่เต็มกะวิน เลขใน6ตัวนี่ล่ะท่านผู้ชมตัวใดที่ขาดไปก็แม่นตัวนั่นล่ะท่านผู้ชมแอดมินเขียนผิดเนาะค่ะเนาะผิดถือก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ15คู่วินนะคะ56 57 58 52 54 67 68 62 64 78 72 74 82 84และ24นะคะ นอนดึกหรือว่าเฒ่าแล้วท่านผู้ชม หลักสี่แล้วเด้ท่านผู้ชม ปีนี้แอดมินหนูน้อยขึ้นหลักสี่แล้วเด้อค่ะเด้อ40ย่าง41แล้วหรือว่าเจ้าของ เฒ่าแล้วท่านผู้ชม บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่ ต่อไปเป็น6คู่เด่นเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อ6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ15คู่วินก็จะมี56 57 58 52 54 67 68 62 64 78 72 74 82 84และ24เอาเมื่อนี้เขียนถึกท่านผู้ชมบ่ผิดพลาดนะคะเนาะ6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ6คู่เด่นเน้นเจาะก็จะมี57 58 67 68 74และ84นะคะอ่ะอีพอยแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อไปจะเป็นชุด3ตัวนะคะเนาะ3ตัว20คู่ถ้าเลขในตารางมา มีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะเมื่อนี้มาลุ้นมารับชมไปนำกันท่านผู้ชม จะเดินต่อไหมถ้าแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้เดินต่อมื้ออื่นก็ลุยเลยเด้อค่ะเด้อ ลุยได้เลยนะคะเนาะ มื้อนี้ก็อยากสีซ้ำๆแน่เด้ท่านผู้ชม เพราะว่า เพิ่งก็เริ่มเข้าเนาะค่ะเนาะเพิ่งก็เริ่มเข้า ถ้ามื้อนี้เข้า มื้ออื่นก็ลุยกันยาวๆเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เด่นวิ่งลูด แม่นมากเด้อค่ะเด้อเด่นวิ่งลูดเนี่ยท่านผู้ชมเข้าทุกวัน ซ้ายวิ่งซ้ายลูดเป็นเสือนอนกินเด้อค่ะเด้อวิ่งได้ลูดได้เนี่ยท่านผู้ชม เลขเด่นวิ่งลูดแอดมินเจาะแม่นมากเด้อค่ะเด้อเข้าทุกวันนะคะซ้ายวิ่งซ้ายลูดลุยเลย เอาต่อมาท่านผู้ชม ชุด3ตัวนะคะเนาะ3ตัว20คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะ สำหรับเฉพาะผู้เพิ่นมักเด้อค่ะเด้อเน้นย้ำนะคะเนาะเน้นย้ำ สำหรับคนที่ชอบชุด3ตัวที่จับบ่เป็น ให้แอดมินหนูน้อยจับให้นะคะเนาะ เอาอีพออีแม่แคปหน้าจอเช่นเคยท่านผู้ชม ไว้ดูเป็นแนวทาง ฮานอยมัดร่วมแอดมินเขา3ตัวบ่อยมากเด้อค่ะเด้อ3ตัวบ่อยมากอย่าเผลออย่าพลาดนะคะเนาะ3ตัวนี้ เขาบ่อยอีหลีท่านผู้ชม หากท่านใดที่เล่นเบิ้ลหามเป็นเนาะค่ะเนาะเบิ้ลหามเป็นเนี่ย แทบทุกวันเลยนะคะ เบิ้ลหามเนี่ย เอาเลขในตารางนั่นแหละท่านผู้ชมไปเบิ้ลหาม แทบทุกวันเลยนะคะสำหรับเบิ้ลหามชุด3ตัว เอาท่านผู้ชมท่านใดจะสั่งยาสีฟันและกาแฟ 0926325513 นะคะเด้อสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะหากท่านใดที่อยากจะลองสั่ง นะคะเนาะ ลองสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชม ถูขี้ไคลรุดดีดีท่านผู้ชมตอนนี้แอดมินหน่อยขี้ไคลบ่มีได้ท่านผู้ชมถูจังได้ขี้ไคลกับบรุดกับบรุนออกเพราะว่าแอดมินหน่อยใส่มา เกือบ5 ปีแล้วท่านผู้ชม เกือบ5 ปีแล้ว ใส่อาบน้ำเช้าแลงท่านผู้ชมตอนแรกๆนี่ใส่ขี้ไคล รูดออกดีขึ้นยังนี่ท่านผู้ชมทุกวันนี้ผิวเกลี้ยงบ่มีขี้ไคลได้ท่านผู้ชม ขี้ไคลรูดออกหมดละท่านผู้ชม แอดมินใส่แรกๆผิวจะก้านเนาะค่ะเนาะผิวจะก้าน ตอนนี้บ่ก้านแล้วได้ท่านผู้ชม เพราะว่าขี้ไคลมันหลุดออกหมดคือใดบุท่านผู้ชม ล้างหน้าถูตัวได้นะคะสำหรับสบู่กุนต้านะคะเนาะแพ็คละ190 บาทส่งฟรี แถมถุงตีฟองให้ด้วย1ถุงนะคะ แล้วก็ยาสีฟันนะคะยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เนี่ยท่านผู้ชม ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากลูกเล็กเด็กแดงท่านใดที่ปวดฟันบ่อยๆนะคะ สั่งไปใส่เลยท่านผู้ชมบ่ผิดหวังสำหรับยาสีฟันสมุนไพรเนี่ยท่านผู้ชมสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะช่วยลดอาการ เสียวฟันปวดเหงือกปวดฟันได้ดีมากๆ หลอดละ190 บาทเท่านั้นนะคะสั่ง2หลอดแอดมินส่งฟรีนะคะสำหรับยาสีฟันและกาแฟ2ชิ้นขึ้นไปแอดมินส่งฟรีแบบโอนนะคะเด้อ ส่งฟรีแบบโอน กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะเนาะก็จะมีเขาชะงม ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดปวดตามข้อตามเข่าเนาะท่านผู้ชมกาแฟเขาชะงุ่ม ทานดีกินดีเด้อค่ะเด้อทานได้ทั้งชายและหญิงเด้อค่ะเด้อ สกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ แล้วก็โมโนนะคะโมโน ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะโมโนสกัดจาก เห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะเด้อ สำหรับกาแฟนะคะกล่องละ260 บาทนะคะกล่องละ260 บาท บรรจุในกล่อง15ซองนะคะ2กล่อง520 บาทส่งฟรีแบบโอนเช่นกันเด้อค่ะเด้อส่งฟรีแบบโอนเช่นกันนะคะเนาะ ท่านผู้ชม สุดท้ายนี่แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ